วันนี้เราลองมาดูกันหน่อยแล้วกันว่า Johnny Depp เนี่ยสูญเสียเท่าไหร่จากการโดนถอดจากโปรเจกต์ Pirates of the Caribbean ภาค 6 นั่นเองครับ Film Force SHOT NEWS ล่าสุดเลยเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะได้มีการพูดถึงประเด็นเรื่องจำนวนเงินค่าเสียหายที่ Johnny Depp เนี่ยเป็นฝ่ายฟ้องร้องนั่นก็คือจำนวน 50 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆ 1,725 ล้านบาทในช่วงหนึ่งในระหว่างที่มีการให้ปากคำในชั้นศาลนะครับทนายของ Johnny Depp เนี่ยได้มีการเปิดเผยว่า Johnny Depp เนี่ยควรจะได้รับเงินจำนวน 22.5 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 776.93 ล้านบาทจากการแสดงภาพยนตร์เรื่อง Pirates of the Caribbean ภาคที่ 6 แต่พอโดน Amber Heard เขียนบทความแฉเรื่องความรุนแรงในครอบครัวลงวอชิงตันโพสต์ก็ทำให้ทางดิสนีย์เนี่ยตัดสินใจที่จะปลด Johnny Depp ออกนะฮะแล้วก็เปลี่ยนแผนไม่ทำภาค 6 ต่อเลยซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยการกระทำของดิสนีย์ครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาควรจะหาความจริงก่อนควรที่จะให้ความจริงมันเปิดเผยก่อนก่อนที่เขาจะตัดสินใจในการถอดบท Johnny Depp ออกแบบนี้นอกจากนี้นะฮะทางทนายยังมีการเปิดเผยอีกว่านี่เป็นเพียงรายได้จากภาพยนตร์เรื่องเดียวที่สูญเสียไปนะครับแต่ยังมีความเสียหายอื่นๆอีกมากมายจากบทความนั้นๆซึ่งทนายฝั่งของ Amber Heard ก็มีการโต้แย้งกลับนะฮะว่า Johnny Depp เนี่ยยังไม่ได้เซ็นสัญญาแล้วก็รับเงินจำนวนนี้จากภาพยนตร์เรื่อง Pirates of the Caribbean นะครับและบอกว่าความเป็นจริงยังไม่มีสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยซ้ำและทางดิสนีย์เองก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะติดต่อเอา Johnny Depp เนี่ยกลับไปแสดงภาพยนตร์อีกด้วยตั้งแต่ช่วงก่อนที่ Amber Heard เนี่ยจะเขียนบทความนี้ขึ้นมาเสียด้วยซ้ำนะฮะก็เป็นการตีความทางกฎหมายแล้วกันนะฮะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรแต่สำหรับผมนะโอ้โหเสียเงินเอาแค่ภาพยนตร์เรื่องเดียวนะแฟรนไชส์เรื่องเดียว 22.5 ล้านเหรียญเนี่ย เอาแค่เซ็นสัญญาเพื่อที่จะเล่นนะแล้วก็ระดับ Johnny Depp อ่ะผมว่าได้ส่วนแบ่งการตลาดด้วยอ่ะจากภาพยนตร์เรื่อง Pirates of the Caribbean ด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นนะฮะการสูญเสียครั้งนี้นี่คือแค่เรื่องเดียวนะฮะยังไม่รวม Fantastic Beasts ที่โดนถอดมายังไม่รวมภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่ Johnny Depp มีโปรเจกต์จะได้ทำก่อนหน้านี้แต่ว่าชะงักลงเพราะคดีนี้เป็นกำลังใจให้ป๋าเหมือนเดิมรอดูความจริงน่าจะกระจ่างเร็วๆนี้ช่วงนี้กำลังตัดสินกันอยู่อย่างเข้มข้นรอคอยติดตามได้ผมจะเอามาอัปเดตให้ฟังทุกอาทิตย์เลยหรือใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ Johnny Depp อย่างไรหรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ Amber Heard อย่างไรเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel